เออสวัสดีครับเออวันนี้ก็ มาบ่นอีเวนต์ครับ คือ คือแม่งดูครับ อ่า อันนี้ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บอ่ะดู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  ดูตรงนี้ครับ พิเศษ S และ S บวกอ่าโทรุเทรุ มาพร้อม buff ความสามารถพิเศษถึงสองสัปดาห์ คืออะไร คือพี่แกลงอีเวนต์ พี่แกทำอีเวนต์ตอน ประมาณบ่ายสามอ่ะบ่ายสามครึ่งมา เพราะผมเล่นอยู่ อ่ะบ่ายสามครึ่งตอนนั้นผมเล่นห้องแพทอยู่ เออ แล้วคือดู แล้วคือดูแม่ง แล้วพี่แกลงอีเวนต์บอกว่า เออ อันไหนนะ ได้มาชนะเกมห้าครั้งในช่วงอีเวนต์ โอ้โห คือผมแม่งเปิดไป ผม คลิปที่ผมเปิดไปอะ ผมเปิด ผมเปิดเยอะกว่านั้นอีกอะ เออ คือเปิดไปเป็นพันเพชรอะ คืออะไรวะ คือ เออ ไม่ได้ชนะห้องแพทมาง่ายแบบ เฮ้ย แม่งทอย double หก ทอย double แปด ทอยเก้า แล้วได้เจ็ด อะไรอย่างงี้ ไม่ได้ไม่ได้มาง่ายเพชร คือแบบ แล้วดูแม่งทำ อ่า เราอ่าน ตัวหนังสือสีแดงครับ หลังจากสองสัปดาห์ความสามารถพิเศษของ S และ S บวกของเทรุ เทรุโทรุ เทรุเทรุจะหายไปไม่มีความสามารถ คืออะไร คือดีนะ คือนี่ เมื่อกี้นี้เพิ่งซูมไป เออ คือดีนะที่ยังซูมไม่หมด ยังเห็นอีเวนต์ คือดูแม่งทำ GM เป็นอะไรครับ พี่ช่วยบอกกัน เออ แม่งเฮงสวยชิบหายอีเวนต์อะ แล้วนี่อีก นี่ก็เลื่อนไปเรื่อยๆ เลื่อนไปเรื่อยๆ อืม เออเออเออเอาเข้าไป คือแบบว่า คือทำให้ดีไม่ได้เหรอวะ ที่เขาเป็นอะไรวะ Single Gateway Single Gateway แบบ มีผลกระทบแล้วหรือไง คือแม่งเอ้ย คือไม่ได้ เพชรมันไม่ได้หามาง่ายๆไง ผมก็ไม่ได้เป็นพวกเติมอะไรไง ก็เล่น เออ ดีไม่ดีแพ้เพชรหมดอีกเลย เพชรหมดทำไง ก็ต้องเล่นห้องเพชร อื้อหือ แล้วห้องเพชรกว่าจะขึ้นมาได้ ห้องเพชรตัวนี้ก็ไม่ได้ใกล้ๆ พอๆห้องแพท อืม แล้วดู GM มันทำ <sighs> นี่ผมแค่ยังเปิดไปประพันเพชร คนอื่นแม่ง แล้วแบบ ไอ้เนี่ย ไอ้เจ้าปัญหานี่เลย และคนที่แบบ เอ่อ แป๊บนึง ผมหาให้ดู จะมีอย่างวะ เนี่ย พี่คนเนี้ย เออ พี่ดีโลกเนี่ย เออ ดูดิ ทำเป็น S บวก S บวกบวกเจ็ด คุ้มปะ สองอาทิตย์ แม่งไม่ใช่จี้ศึกเดือดนะ ที่แบบจะออกทุกตาทุกตา อันนี้มันยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแม่งแค่สองอาทิตย์ โอ้ แล้วคนอื่นที่เขาแบบเอาซองบิน หมวกปานามา คืออะไรที่ดีๆของเขาไปรวมเป็น S บวกบวกเจ็ด S อะไรพวกเนี้ย แล้วแบบ คือมันใช่เลยวะ GM แม่ง คือแบบ เออ สรุป อีเวนต์นี้นะผมเสียเพชรฟรีครับ พันก็เพชร พันเพชร อ่ะ ประมาณ ไม่น่าเกินพันอ่ะ อยู่ราวนี้ เสียฟรีไป เพราะว่าไอ้นี้ก็ได้ฟรี แค่เอามาอัพตัวละคร อ่ะ เนี่ย ได้ฟรี ดู อ่ะ ดูมันทำ ผมว่านะ ถ้าอีเวนต์หน้ามาอีกแบบนี้นะ ไม่น่ารอดอ่ะ โดนด่าเต็มแน่ ผมต้องด่าคนนึงแหละอะ คือแม่ง อัพ อัปเดตกิจกรรมตอนประมาณ สามโมงครึ่ง แล้วพี่แกส่งรายละเอียดกิจกรรมมาตอนประมาณหกโมง เห็นจีดีก็ซุ่มสิครับ ใครเห็นจีดีแล้วนะ เอ้ย ไอคนมีเพจมันก็คงจะเฉยหรอก เออ วันนี้แค่นี้แล้วครับ อืม ไปแล้วครับ